สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงธัช พบพี่น้องของเราวันนี้นะครับพบพี่น้องของเราในงวดวันที่ 20/8/68 วันนี้ครับ ผมจะพาไปหาขนมลาวกินเย็นนี้ จะได้กินหรือเปล่าพี่น้องครับ แล้วใครจะไปครับมาครับมา ผมพาฟังคำเตือนแล้วพาพี่น้องไปเที่ยวลาวเลยวันนี้โอเคนะครับ มาครับฟังคำเตือนก่อนครับพี่น้องครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ คลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ผมกำลังนำเสนอนี้ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นพี่น้องครับ เป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่ง ของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชสูตรเลขพารวยพี่น้องครับ <coughs> มาครับมาดูตัวเลขสำหรับงวดนี้ งวดนี้ ผมเล็งไปที่1กับ6แล้วผมให้จับชน5 7 4ผมตัด9ออกนะผมตัด9ออก เผื่อใครอยากใช้แต่ผมตัด9ออกไปแล้ว ปกติจะมี9ส่วนตัวเจาะให้เจาะกับ1กับ6นี้แหละผมว่ามีให้เห็นแน่1กับ6ถ้าสูตรเดินต่อ มีข้อแม้ว่าสูตรเดินต่อนะพี่น้องครับถ้าสูตรเดินต่อผมคิดว่า1กับ6จะมีให้เห็นอย่างงวดที่ผ่านมาก็เข้าเฉพาะตัววิ่งนะครับพี่น้องครับ เข้าเฉพาะตัววิ่งเนาะ ตัวคู่ชุดไม่เข้างวดที่ผ่านมาผิด แล้วมาดูคู่ชุดพี่น้องครับถ้า1มาตัวที่เด่นที่สุด ผมบอกแบบนี้ครับก่อนถ้าเลขคี่งวดนี้จับชนเลขคู่ ถ้า1นี้ชน0 2 4 6 8ถ้า1นะคู่ชุดของมันจะเป็น0 2 4 6 8อย่างงวดนี้ผมชน1 6 6 1 1 4 4 1แต่ถ้าจะใครจะรูด1นี้ชนแค่1 0 0 1 1 2 2 1 1 4 4 1 1 6 6 1 1 8 8 1วันนี้ผมจะให้เอาเลขคี่ชนกับเลขคู่ ส่วน6พี่น้องครับ ถ้า6นี้มาชนตัวนี้ได้6 5 6 7 6 4ถ้าเข้าคู่กับคี่ก็จะมีแค่6 5กับ6 7ถ้ากรณี6มานะครับนี่ครับผมเด่นแค่6 5กับ6 7 6 4นี้มันเป็นคู่คู่ผมว่ามันไม่น่าจะมาแต่มันก็มีสิทธิ์มานะครับ คือส่วนตัวผมชอบตามสูตรผมชอบว่า งวดนี้จะต้องมีคู่หรือมี ถ้าเลขคี่ให้จับชนเลขคู่ถ้าเลขคู่ให้จับชนเลขคี่ ง่ายๆแค่นี้เลยครับ ถ้ามาชนเลขคู่ในนี้ที่1กับ6มาชน5 7 4 1ก็จะเป็นแค่1 4 ที่เด่นนะครับ1441ก็คือตัวนี้ แล้ว16มาจากไหนก็เอาตัวของมันชนมันเองนี้แหละครับชนที่1กับ6แต่ถ้ากรณี6มามันมีแค่เป็นเลขคี่จะชนเลขคี่คือ65กับ67นี่ครับผมเด่นแค่นี้ วันนี้ผมชอบ1กับ6มาดูล่างชุด3ตัวพี่น้องครับ ชุด3ตัวผมให้516 716 561 761และ567 767 576และ776อันนี้เป็นเลข6นะครับ ตัวเด่นสำหรับเลข3ตัวคือ716 767และ561 576อ่ะมีอยู่แค่นี้พี่น้องครับที่นำมาฝากขยับมาดูข้างล่างมั้งครับผมให้เจาะที่6ครับ ผมให้เจาะที่6ก็จะมี6776 6996 94 6116 9449อันนี้ติดติ่งไว้นิดนึงครับ9กับ9449 1มี1441 1661มันซ้ำกันพี่น้องครับตัวนี้มันซ้ำกันนะ ผมลบออกเลยมันซ้ำกัน ผมบอกแล้วให้เอาคี่ชนกับคู่ถ้า6ก็ต้องชนกับคี่ก็คือ76 67 69ได้ครับ94ได้ วันนี้ผมวางคี่กับคู่ทั้งนั้นเลยครับผมจะไม่วางคี่คี่หรือคู่คู่ แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะคู่คู่ได้ครับนี่คือ ล่างถ้าให้เจาะผมได้เจาะที่6มี2ตัวเท่านั้นแหละครับ1กับ6ที่ผมชอบแต่ผมเลือก6เข้าส่งเข้าประกวด งวดนี้จะเป็นยังไง จะได้กินหรือเปล่าขนมลาวเย็นนี้ โอเคไหมครับ มาสรุปใจความสั้นๆงวดนี้ผมให้เจาะที่1กับ6ถ้าเลข คี่ ถ้าพี่น้องจะไปชนผมให้ชนที่เลขคู่ ถ้าเลขคู่ก็จะต้องชนกับเลขคี่ สรุปตัวเด่นที่สุดในงวดนี้คือ 1 6 6 1 5 6 6 5 6 7 7 6 และ 1 4 4 1 เท่านั้น 3 ตัวบน 7 1 6 7 6 7 5 6 1 5 7 6 เด่น 4 ตัวนี้ล่างเจาะที่ 6 ตัวเดียว ถ้า 6 มาไปที่ 6 7 7 6 และ 6 1 1 6 วางไว้ 4 ตัวนี้ไว้ลุ้นเย็นนี้ มาครับสำหรับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ครับก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับวันนี้ขอให้โชคดีครับคลิปนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ